คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าคำมันมีจำกัด มนุษย์เราเนี่ยคำมีจำกัด แต่อารมณ์ไม่มีจำกัด หน้าที่ของนักสื่อสารคอนเทนต์ที่ดีคือจะทำยังไงให้ใช้คำแล้วมันเกิดอารมณ์ใช้คำแล้วมันได้กลิ่นมันเห็นภาพ ประเด็นต่อมาก็คือคนมักจะถามว่าทำยังไงให้เก่งเรื่องแบบนี้นะไม่ยากเลยครับต้องทำบ่อยๆไม่มีสูตรลัดนะชีวิตไม่มีทางลัดนะมันมีมันมีแต่ทางตรงคิดลองคิดภาพนะเวลาคนเราอันนี้ขอให้ mindset นิดนึงคนเราเนาะเวลาที่ต้องการประสบความสำเร็จมันมันเหมือนเราอยู่ตรงเนี้ยแล้วเราต้องการที่จะไปจุดเนี้ยอันนี้จุด A นี่จุด B ความจริงแล้วทางไหนมันสั้นสุดทางไหนมันตรงสุด
ขีดไปเลยผ่านเลยอ่า
ที่ตรงถูกป่ะ แต่คนส่วนใหญ่ไม่เป็นแบบนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยอยากไป
อืม
B นะอยู่ A อยากไป B นะแต่แม่งเนี่ย A เอ๊ะมันต้องมี A จุดหนึ่ง A จุดสอง A จุดสาม ทางนั้นก็ดีทางนี้ก็มันทางนั้นก็น่าสนใจไม่เอานะเอาใหม่เปลี่ยนใหม่วนไปวนมาอย่างเนี้ยกว่าจะถึง B มันไม่มีทางลัดมันมีทางเดียวมั่นใจอะไรแล้วทำให้มันสุดทาง
อืม